ฉันชอบเธอจังเลย เจ้าหมีนุ่มตัวใหญ่ที่ให้ฉันกอดอุ่นๆ ฉันชอบเธอจังเลย แปรงสีฟันสีเหลืองที่แปรงฟันฉันจนสะอาด ฉันชอบเธอจังเลย กระโถนสีสดใสที่ให้ฉันนั่งอึอึฉันชอบเธอจังเลย เป็ดยางตัวน้อยที่เล่นกับฉันเวลาอาบน้ำ ฉันชอบเธอจังเลย บ้านหลังน้อยที่มีแต่ฉันที่เข้าไปได้ ฉันชอบเธอจังเลย รองเท้าสีเขียวที่พอดีกับเท้าของฉัน ฉันชอบเธอจังเลย ต้นกล้าน้อยๆที่ฉันรดน้ำทุกวัน ฉันชอบเธอจังเลย หินก้อนใหญ่ๆที่ทำให้กระเป๋าของฉันตุง ฉันชอบเธอจังเลย หันมาทางนี้สิ เจ้าหมาน้อยขนฟู ฉันชอบเธอนะ เจ้าลูกโป่งสีส้ม ลอยตามฉันมานะ ฉันชอบเธอจังเลย ปั่นจักรยานสามล้อเที่ยวสนุกจังเลย จักรยานสามล้อจ๋า ฉันชอบเธอ อยากให้ฉันปั้นเธอเป็นอะไรหรือจ๊ะ สายนุ่ม ฉันชอบเธอ เพื่อนที่น่ารักจ๋า ฉันชอบเธอ อยากเล่นกับฉันไหม ฉันชอบเธอจริงๆนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันชอบทุกอย่างเลย